สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันสุชาวดีจะพือ สำหรับข่าวแรกวันนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ในไต้หวันเริ่มชะลอตัวลง กระทรวงแรงงานระบุว่าอย่างช้าที่สุดปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ อนุญาตให้นำเข้าแรงงานต่างชาติอีกครั้ง โดยใช้ระบบสะสมคะแนนเป็นเกณฑ์คัดเลือกผู้มีสิทธิ์เข้าไต้หวันก่อน แต่ถูกสสสงสัยในความยุติธรรมรวมถึงวิธีการป้องกันโรค เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดในไต้หวันเริ่มชะลอตัว และเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก กระทรวงแรงงานไต้หวันได้วางแผนนำเข้าแรงงานต่างชาติ โดยแบ่งเป็น2รอบ รอบแรกคือนำเข้าแรงงานก่อนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปีหน้า แรงงานต่างชาติที่เข้าไต้หวันทั้งหมดต้องกักตัวในสถานกักโรครวม นอกจากนี้ได้ใช้ระบบสะสมคะแนน โดยพิจารณาจากแรงงานต่างชาติได้รับวัคซีนครบถ้วนหรือไม่ และสถานการณ์โควิดในประเทศนั้นๆเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือก หากมีคะแนนสูงจะได้รับสิทธิ์เข้าไต้หวันก่อน อย่างไรก็ดีสสได้ตั้งข้อสงสัยต่อเกณฑ์การประเมินของระบบดังกล่าวเป็นอย่างไร
疫苗的接种的配分是55分呐，
55，
然后那个来源国是10分，
来源国疫情10分，
然后
宿舍占40。
宿舍是45分。
นอกจากนี้สสบางคนเกิดความกังวลในการป้องกันโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปีหน้าที่จะเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาติรอบที่ 2 นอกจากสถานกักโรครวมแรงงานต่างชาติสามารถกักตัวที่โรงแรมกักโรคเมื่อแรงงานต่างชาติจำนวนมากเข้าไต้หวันจะดำเนินมาตรการป้องกันโรคอย่างรัดกุมได้อย่างไร
到防疫旅馆或指定的场所，那在这部分整个接送，当然，我们会全程管控。
是劳动。
ชุยหมินชวนเน้นย้ำว่าอย่างช้าที่สุดปลายเดือนพฤศจิกายนจะเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาติและสัปดาห์หน้ามีแผนประชุมกับประเทศ Indonesia หนึ่งในประเทศต้นทางของแรงงานต่างชาติอย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนคนไต้หวันจะกลับประเทศจำนวนมากโรงแรมกักโรคไม่เพียงพอดังนั้นวันที่ 14 ธันวาคมจะชะลอนำเข้าแรงงานต่างชาติชั่วคราวและเปิดให้นำเข้าอีกครั้งหลังวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปีหน้า ถึงแม้ไต้หวันเปิดให้นำเข้าแรงงานต่างชาติอีกครั้งแต่เนื่องจากช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีชาวไต้หวันเดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมาก เมื่อคำนึงถึงจำนวนโรงแรมกักโรคไม่เพียงพอกระทรวงคมนาคมชี้ว่าหากจำเป็นคงต้องเปิดรับโรงแรมเพิ่มเพื่อใช้เป็นศูนย์กักโรคขณะเดียวกันช่วงตรุษจีนก็จะชะลอนำเข้าแรงงานต่างชาติชั่วคราว เมื่อต้องเผชิญกับฝูงชนที่จะเดินทางกลับไต้หวันในช่วงเทศกาลตรุษจีน การควบคุมพรมแดนจึงกลายเป็นแรงกดดันในการป้องกันโรค แม้ว่ามาตรการป้องกันโรคช่วงตรุษจีนจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคม แต่เฉินซูจงกล่าวว่าจากการประเมินเบื้องต้นอาจมีคนกลับไต้หวันอย่างน้อย 40,000 ราย ซึ่งสถานกักโรครวมที่วางแผนไว้สำหรับปีหน้าจะเปิดได้มากที่สุด 3,500 ห้อง จากสถิติของกรมการท่องเที่ยวระบุว่าข้อมูลณสิ้นปีนี้มีโรงแรมกักโรคประมาณ 31,000 ห้อง ทั้งนี้กระทรวงคมนาคมระบุว่าหลังจากเริ่มใช้มาตรการกักตัวที่โรงแรม 10 วันที่บ้าน 4 วัน คาดว่าช่วงพีคสุดของเทศกาลตรุษจีนจำนวนห้องจะเพิ่มขึ้น หากไม่เพียงพออาจต้องระดมโรงแรมกักโรคเพิ่มเติม ที่เมืองผิงตงเกิดเหตุฉีดวัคซีนเข็ม 2 ผิดยี่ห้อ ต้องฉีดโมเดอร์นาแต่ฉีดผิดเป็นแอสตราเซเนกาตำบลตงกังในเมืองผิงตงฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็ม 2 ให้กับผู้สูงอายุ 64-69 ปี แต่เมื่อวานนี้โรงพยาบาลอันไทฉีดวัคซีนผิดยี่ห้อ หยิบวัคซีนผิดเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา 8 ขวด คาดว่ามีผู้สูงอายุที่ได้รับวัคซีนผิดประมาณ 88 ราย โรงพยาบาลดังกล่าวถูกเพิกถอนใบอนุญาตการฉีดวัคซีนแล้ว ที่ตำบลตงกังเมืองผิงตงเมื่อวานนี้มีผู้สูงอายุวัย 64-69 ปีจำนวน 330 คนที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นวัคซีนโมเดอร์นาและเดินทางไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็ม 2 แต่โรงพยาบาลอันไทที่เบิกวัคซีนออกมา 38 ขวด ในจำนวนนี้กลับมีวัคซีนแอสตราเซเนกา 8 ขวด เมื่อเปรียบเทียบเวลาเป็นช่วงเช้า 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกามีผู้สูงอายุประมาณ 88 คนได้รับวัคซีนผิดยี่ห้อ โรงพยาบาลดังกล่าวถูกระงับสิทธิการให้บริการฉีดวัคซีนแล้ว วัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรกยังไม่อนุญาตให้ฉีดวัคซีนไข้เข็ม 2 เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกากองอนามัยและโรงพยาบาลอันไทจัดงานแถลงข่าวขอโทษประชาชน ทางโรงพยาบาลยอมรับผิดว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อ
从领药方面可能的出了一个错误，之后在施打的过程的话，那个我们第一线同仁做一个比较疏忽的一个情况。
กองอนามัยได้ช่วยเหลือทางโรงพยาบาลค้นหารายชื่อผู้ที่ได้รับวัคซีนผิดยี่ห้อเพื่อให้การพยาบาลและติดตามผลต่อไป นอกจากนี้ได้จัดตั้งสายด่วน 3 สายดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และทางโรงพยาบาลได้หยุดให้บริการฉีดวัคซีนแล้ว ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวได้ละเมิดกฎหมายการแพทย์มาตรา 57 จะเขียนรายงานการตรวจสอบและบทลงโทษให้เสร็จสิ้นภายใน 3 วัน พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ